Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม The Battle Cat นะครับผมว้าวก็กลับเข้ามาแล้วเป็น EP ที่ 2 นะครับผมนะ ก็ผมไม่ค่อยมีเวลานะ แต่วันนี้แหละจะกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งนะผม โอเควิ login ประจำวันเจ้าแจมสุดๆโอ้ยได้30 เลยทีเดียว27 วันฝ่าคุณจะได้รับแมวพิเศษตัวนี้นะผมเฮ้ย27 วันรับตัวอะไรอะไหนดูซิอยากรู้เหมือนกันว่า แมวปั่นจักรยานโอเค <laughs> เจ้าแจมสุดๆอ่ะมีน้อง FC บอกผมนะผมว่าเราสามารถตั้งเป็นภาษาไทยได้นะตอนนี้ก็เป็นภาษาไทยแล้วนะผม <laughs> มันจะเล่นง่ายขึ้นไงเรื่องมีเท่านี้แหละ ก็เราเก่งภาษาอังกฤษซะด้วยนะผมอ่ะเราก็กลับมาที่ฐานทัพแมวนะผมเราก็จะอัปเดตอะไรไหมไม่จำเป็นนะไม่ต้องอัปเกรดอะไรหรอกอ่ะมาลุยกันเลยดีฝ่า ไหนๆก็ไหนๆแล้วอ่ะผมรู้แล้วนะผมก็ดราก้อนบอลนี่คืออะไรนะผมก็ไปตามเก็บมาจนหมดแล้วนะมันก็จะมีอัตรา drop นะผมเป็น item พิเศษนะที่พอสะสมครบแล้วเราอาจจะได้อย่างอื่นนะผมมาตอนนี้ผมก็ตีอยู่ในโซนเอเชียตะวันออกนะผมตอนนี้ก็มาที่ประเทศญี่ปุ่นลุยกันเลยดีกว่าไม่เป็นการเสียเวลามา ญี่ปุ่นใช่ไหมโอ้โห ศึกเริ่มต้นขึ้นแล้วนะผมอุ้ยกลางคืนเลยอะตอนนี้ผมก็ได้ซื้อ God มานะผมเรียกว่า God the แมว <laughs> เรียกว่า God the แมวนะผมโอเค มาดูกันแล้วก็มีแมวขายาวแล้วนะครับผมตอนนี้ก็ ปล่อยให้มันมาก่อน <laughs> ให้มันมาใกล้ๆเราก่อนเราไม่กลัวอยู่แล้วยังไงก็สู้ได้เชื่อดิ มีแมวแท้งลงมาก่อนโอเคแล้วก็แมวธรรมดาด้วยผมมา <laughs> ซัดกันให้จัดๆนี่นะให้มันรู้จัก unit ของฉันซะบ้างว่าแข็งแกร่งแค่ไหนแมวธรรมดาออกมาอีกหนึ่งตัว โอ้โหญี่ปุ่นนี่ไกลเหมือนกันนะก็เป็นปราสาทสมัยเอโดะไปโอเคแล้วมีเกอิชาด้วยอ่ะมาแมวขวานมาหน่อยนะผม <laughs> ฉันจะถลุงพวกแกให้หมดอยากจะรู้เหมือนกันว่าพวกแกจะเอาชนะฉันได้หรือไม่เราต้อง up level หน่อยไหมผมว่าต้อง up level หน่อยนะโอเคตอนนี้ผมก็ได้ up ปืนแสงทำลายล้าง มันยิงไกลได้มากกว่าเดิมนะผมโอ้โหยิงได้ขนาดนี้เลยทีเดียวแต่ว่าอันนี้มันเลยลำแสงเราไปแล้ว <laughs> เรียกว่าเลยลำแสงเราไปจะจัด เราสงสัยจะต้องมีแมวขายาวสักตัวนะผมแมวธรรมดาผมไปหมดแล้วยังอยู่อ่ะยังอยู่อ่ะแมวขายาวออกมาแล้วนะผมแล้วก็แมวธรรมดาแค่นี้ก็สบายแล้วว่ะดูดิตีถึงปราสาทฝั่งตรงข้ามแล้วว่ะโอ้โหมันมีฮิปโปด้วยตายแล้วแล้วมันมีตัวอะไรโอ้งู ฮิปโปไม่กลัวทั้งนั้นแหละมีแทงออกมาก่อนมีตัวนี้อุ้ยแมวขวัญนี่ก็เด่นเลยอะตายแล้ว <laughs> ฮิปโปรุนแรงมาก ไม่ได้แทงถึงไม่เหลือแล้วนะผม สงสัยต้องออกมารัวๆว่ะอาการนี้ถ้าไม่ออกมารัวๆนี่สงสัยเราจะแย่นะผมมีแมวแทงออกมาก่อนนะผมโอเคเตะมันนี่โอ้ยฟาดนะผมอาจชิบหายกระเด็นไปเลย <laughs> ไม่มีแทงแทงมาแล้วแทงมาแล้วเอ้ยนั่นแหละยันไว้ก่อนแทงนะผมมีแมวฝ่านด้วยเพื่อสร้าง damage นะผมเพราะว่าแมวฝ่านนี่รู้สึก damage จะเยอะกับเพื่อนเลยนะผมโอเคขอ up ซะหน่อย เดี๋ยวรอให้มันเข้ามาใกล้ก่อนเข้ามาใกล้ก่อนจะยิงลำแสงใส่นะผม <laughs> เรียกว่ายังอยู่ได้เออแด้แด้อึดทนอุ้ยตีช้ามากเลยสำหรับเจ้าแมวไข่ยาวนะผมนึกว่ามันจะตีเร็วโอ้โหตีช้าจัดๆเลยทีเดียวอุ้ยเราไม่ยอมแพ้ว่ะเราแบบ ต้องมีแมวไข่ยาวอีกสักตัวหนึ่งนะผมโอเค <laughs> แต่แกเข้ามาในเขตลำแสงของฉันแล้วก็ฉันจะยิงตบพวกแกให้กระเด็นแมวฝันไปแล้วนะผมไม่ได้อย่างนี้เลยโอ้โหมีแต่แทงอย่างเดียวสงสัยถ้าจะแย่นะผมแมวธรรมดาต้องมาก่อน <laughs> โอ้ยฮิปโปมันอึดมากเลยเอาตีกระเด็นไปแล้วไปแล้วนะผมฮิปโปนี่แหละที่กูรอคอย อุ้ยมันยังข้ามลำแสงเรามาไม่ได้ลำแสงเรายิงเกินครึ่งแล้วนะถ้าเอาจริงๆนะผมมามีแมวแทงมาก่อนแล้วก็แมวธรรมดานะผมทหารแมวอันแสนน่ารักนะผมมาเลยนี่แน่ตีเขาให้พังแน่ทีนี้ <laughs> ใครก็หยุดยั้งเราไม่ได้หรอกถ้าแกไม่มีฮิปโปออกมาอีกตัวหนึ่งแล้วก็แมวฝานต้องมีว่ะโอเค เรียกว่าจามให้สุดๆอุ้ยมันมีเลือดตั้ง 2,400 เลยนะเฮ้ยแต่เรามี 3,000 ว่ะเราอึดว่ะ <laughs> เราอึดว่ะเราอึดว่ะ เพราะว่าไปเก็บลูกแก้วมังกรนะผมก็เลยได้ XP จัดๆนะผมอยากลองใช้ เทพเจ้าแมวจังเลยอ่ะ God แมวอะแมวแฮนด์เดอะ God <laughs> โอเค นี่นะถล่มเข้าไปเกชาเลยเรียบร้อยแล้วนะผมญี่ปุ่นอุ้ย 3,000 XP เลยเหรออุ้ยได้ดีเลิศเลยอ่ะมวยผมนะผม มันจะเป็นสมบัตินะผมแล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังเปิดใช้นะผมคืออะไรวะเครื่องดื่มชูกำลัง ได้ คุณได้ปลดล็อกตัวกองแมวนะผมกองหาและสำรวจแมวทั้งหมดที่คุณได้มานะผม ด่านอีเวนต์ใหม่เปิดให้เล่นแล้วคุณเข้าไปเล่นได้ในหน้าจอแรกนะผม เครื่องกาชาแมวปลดล็อกแล้วคุณเข้าไปใช้งานในฐานทัพแมว อันดับผู้ใช้งานปลดล็อกแล้วได้อันดับตามเป้าเพื่อรับรางวัลนะผมอันดับจัดจากคะแนนอัปเกรดรวม สมาคมนายทหารปลดล็อกแล้วนะผมเลือกไอเทมที่ฐานทัพแมวเพื่อเข้าไปดู โอ้โหปลดล็อกเยอะแยะไปหมดเลยอะเหรียญตาแมวปลดล็อกแล้วตอนนี้ลองเข้าไปดูได้ที่ฐานทัพแมว โอ้โหมึงจะปลดล็อกอะไรมากมาย <laughs> โบนัสพิเศษนะผมคุณรับตั๋วแมวได้ทุกวันโอเค คุณได้รับหนึ่งตั๋วแมวนะผมได้รับแล้วโอเคเอาไปทำไมไม่รู้ตั๋วแมวเฮ้ยเอาสุ่มชากาชาไงกาชาไงคุณได้รับไอเทมคุณได้ไอเทมหนึ่งตั๋ว rare ได้รับแล้วอุ้ยตั๋ว rare เลยอะเดี๋ยวจำสุดๆกาชาอยู่ไหนวะ <laughs> รับอีกแล้วนะผมโอ้โหปั๊มจัดๆเลยคุณได้รับ3,000 XP นะผมโอเคมีอะไรอีก โบนัสสแตมอีเวนต์นะผมโอเคสแตม login หมายเลขหนึ่งนะผมคุณได้รับสแตมธรรมดาหนึ่งใบนะผมแล้ววันไหนถึงจะได้ใบดีโอ้โหก็ใบธรรมดาหมด <laughs> ไม่มีใบดีเลยสักใบอ้าวได้อาหารแมวสิทีนี้โอเค โอ้โหได้20อาหารแมวนะผมอาหารแมวไว้ใช้ซื้อไอเทมพิเศษนะผมแล้วก็ซื้อ XP ได้นะผม นี่ไงตั๋วเพชรตินัมนะผมลดราคานะผม ซื้อไหมซื้อไหมไม่ซื้อนะผมออก <laughs> ดูภารกิจพิเศษเพื่อเข้าไปเล่นภารกิจท้าทายอีเวนต์รายเดือนมิถุนายนแบบจำแก่นนะผม โอเคต้องใช้ตั๋วเฮ้ยมีกาชาแล้วเด้ต้องเปิดเด้ไม่ได้ว่ากาชาต้องมาว่ะ เปิดทีละครั้งดีกว่าผมเปิดทีละครั้งดีกว่าอ๋อหมุนหัวแมว <laughs> หมุนหัวแมวเอื้อหัวแตกออกมา <laughs> ถ้าเดานะแซลมอนแมวแซลมอน แมวปลานะผม ส่งไปที่ตู้เย็นแมวแล้วส่ง หมุนอีกหมุนอีกหมุนอีกอยากจะรู้เหมือนกันหมุนติ้ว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 ปัง อะไรอ่ะโอ้อัพแคสฟรีป่ะโอเคโอเคผมน่าจะประมาณนั้นบัญชีนะผม ตกลง ส่งไปที่ตู้เย็นแล้วโอเคส่งไปทำไมก็ไม่รู้ <laughs> หมุนอีกทีนะครั้งสุดท้าย ปราบ ต้องได้แมวดิแมวอ่ะต้องมีแมวอ่ะอาการนี้ ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าแล้วถ้าเรากดเราไม่ไปที่ตู้เย็นนะ การศึกษา เปลี่ยนเป็น XP ใช้ตอนนี้ ถ้าเราใช้ตอนนี้ก็เดี๋ยวอย่าเพิ่งใช้ดีกว่าเก็บไว้ตู้เย็นก่อนเดี๋ยวไว้ใช้ทีเดียวนะผมอันนี้ก็หมดแล้วนะผมดูที่ตู้เย็นหน่อย อุ้ยนี่ไงแช่แข็งไว้ทั้งหมด <laughs> มีใหม่นี่ใหม่อันนี้ทั้งหมดนะผมโอ้โหแจ๋วแจ่มสุดๆเลยทีเดียวมีแมวปลาด้วย <laughs> แมวปลามีศักยภาพระยะประชิดเป็นเลิศนะผมเก่งกับศัตรูสีแดง ใช้เลยใช้เลย เชื่อเด้นี่ไงแมวใหม่นะผมแมวปลานะผมใช้ทันทีเอ้ย เมมาแล้วว่ะมาแล้วว่ะ <laughs> เรายังเหลือ ถ้าผมจำไม่ผิดนี่กาชาแมวแลนะผมไม่ได้เลยว่ะมันต้องเปิดใช้ซะหน่อยเฮ้ยมีเลือกได้ด้วยเหรออุ้ยนี่มันเหล่าเทพทั้งหลายเลยนี่ว่ะจักรพรรดิโคนอสนะผม อะไรอะพระคเนศผู้เลอเลิศอุ้ยสุดเทพโอ้นี่มันเทพทั้งนั้นเลยพี่เหรอ ปราบยักษ์ด้วยการโจมตีคลื่นของ unit ใหม่ไรมาเธอร์ ได้ไอ้นี่กาชาแลนนะผมมือสังหารโอ้โหมีมือสังหารด้วยโอ้โหแม่งโคตรเท่โคตรเท่ โอ้โหนี่เราเลือกได้เลยเนี่ยใช่ไหมว่าจะเปิดอันไหนใช่ไหมผมอยากได้มือสังหารมาอ่ะเปิดมือสังหารยักษ์นี่แหละมาเปิดกันมน แวนซุม อะไรเนี่ยนี่มันตัวอะไรครับ <laughs> แต่ระดับแลนะ แมวชาแมน <laughs> เรียกว่าวิญญาณจัดๆโอเค ไปที่ตู้เย็นไปที่ตู้เย็นก่อนเฮ้ยผมไม่ได้ว่ะเราต้องเอามาใช้นะผมว่าจำเป็นต้องเอามาใช้ว่าแมวชาแมนเนี่ยใช้ แมวใหม่อ่ะโอ้โห แมวชาแมนจะปลดล็อกตัวละครตัวนี้หรือไม่ใช่เดี๋ยวปลดล็อกไปเลย เมนูจัดทัพแมวปลดล็อกแล้วตอนนี้คุณจัดทัพแมวที่ต้องการได้แล้วเพื่อนำทัพสู่การทำศึกได้แล้วตอนนี้โอเค เมนูดูเมนูหน่อยอุ้ยมีคู่มือแมวด้วยเหรอมีเหรียญตาแมวอ่ะดูคู่มือแมวก่อนน่าสนใจจัดๆอันนี้ก็จะเป็นตัวกองใช่ไหมมีธรรมดาธรรมดาอุ้ยมีธรรมดาอุ้ยมีตัวกองด้วยเหรออุ้ยอันนี้ระดับพิเศษ โอ้โหโอ้โหตัวกองเยอะแยะไม่มีเลยสักอัน <laughs> นี่ไงมีระดับ rare นะผมโอเคอุ้ยแมวเยอะมาก แมวเยอะจัดๆอันนี้ super rare นะผมอุ้ยแมว โอ้โห uber super rare นะผมโอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้โหมีระดับพระเจ้าอะ god อะโอ้โห uber super rare นี่คือดีสุดนะผมโอเค โอ้โหเยอะมากแมว super rare อุ้ยเรา rare นี่แค่ระดับแบบ กีกี้เอง <laughs> ระดับกีกี้เองอะโดเอ้ยอันนี้มีพิเศษนะผมโอ้พิเศษเยอะมากเลย แล้วก็ธรรมดา <laughs> มีพิเศษแล้วก็ธรรมดาโอเคเข้าใจแล้ว ถ้าเรากดนี่คืออะไรอะ แมวปลาปลดล็อกแล้วคุณได้อาหารแมว5กระป๋องตกลงตกลงตกลง คืออะไรวะ <laughs> ไม่เข้าใจเหมือนกันกดอ๋อ ถ้าตัวไหนปลดล็อกเราก็จะได้อาหารนะผมอันนี้ก็คือโอ้วิวัฒนาการเลเวล10วิวัฒนาการเลเวล30รวม max บวกโอเคผมเข้าใจนิดๆหน่อยๆวิวัฒนาการเป็นไรอ่ะ <laughs> โอเคโอเครับอาหารแมวก่อนแล้วกันง่ายดี แมวแท้งมีความแข็งแกร่งอ๋อก็จะมีประวัตินะผู้คลั่งไคล้การต่อสู้เก่งกับตัวสีแดงนะผมแล้วมันไม่มีตีเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่วะ <laughs> มีเดี่ยวมีปกติ ความแสดงว่าความแข็งแกร่งนี่ก็น่าจะขึ้นอยู่กับ ต้องเรียกว่าอะไรอ่ะขึ้นอยู่กับระดับมากกว่าโอเค สามารถสื่อสารกับพลังงานเหนือธรรมชาติได้นะผมคือสิ่งที่เขียนไว้ในวิกินะผมอาจจะหยุดการเคลื่อนไหวศัตรูลอยขึ้นได้นะผมโอเคเจ้าจำสดๆกองทัพกูต้องมีแมวแลจะทับจะทับจะทับไม่ได้ การจัดทับแมวแตะแล้วลากไอคอนแมวที่คุณต้องการใช้แล้วนำไปวางที่ช่องด้านบนเพื่อให้มันใช้ในการต่อสู้นะผมโอเคอุ้ย800เลยเหรอแมวปลาเนี่ยสุดจัดขนาดนั้นเลยเหรอการจัดกองทัพแมวแตะเพื่อลากไอเอากูรู้แล้วนะเราก็อยากจะใช้ แมวแรป่ะต้องใช้แมวแรป่ะ นะกดแมวแรได้ไหมกดได้ป่ะโอเคเลเวล1เดี๋ยวผม จ่ายเท่าไหร่อ่ะ 3,000 อุ้ยเราต้องจ่ายด้วย จ่ายทำไมเนี่ยจ่ายเพื่ออัปเกรดอ่ะ มีข้อมูล unit ด้วยกลับมาอันนี้แมวธรรมดานะผมอ๋อจ่ายนี่คือ50 50 50 50แมวแรจ่ายเท่าไหร่340โอ้จ่ายน้อยจังเลยอะแมวแร340เอาแมวแซลมอนออกไปผมว่าต้องมีผมว่าเอาแมวตัวนี้ออกดีกว่า กดแล้วลากอะ ทำไงอะ อ๋ออย่างงี้เหรอโอเคเจ้าจำสดๆเฮ้ยยังมีหน้า2หน้า3หน้า8อีกเหรออุ้ยใส่ได้เยอะแยะเลยเนี่ยโอเคเจ้าจำสุดๆงั้นก็ออกเลือกแล้วเลือกแล้วงี้ต้องออกนะผม มา เหรียญตาแมว เหรียญตาแมวคืออะไร โอ้โหเหรียญตามันก็บอกอยู่นะแต่เดี๋ยวค่อยกลับมาอ่านกันแล้วกันนะผมก็ เก็บให้ครบแล้วกันแล้วก็มีอะไรอีกอ่ะ สมาคมทหารแมวก็น่าจะบอกรายละเอียดของเรานะผมเล่นมา1ชั่วโมงกับ34นาทีนะผมมี6 unit นะ คู่มือศัตรูมี5 unit โอเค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 อันดับผู้ใช้47นะผมเหรียญตา0เข้าใจแล้ว <laughs> ภารกิจนะผมโอ้ยรับจัดจ้าเอาวันนี้โอ้โหอาหารแมวครับข้าง ไม่ได้เลยว่ะโอ้ย อะไรจะดีขนาดนี้เล่นมา10นาทีแล้วกูเพิ่งเล่นไปด่านเดียว <laughs> อ่ะมาเล่นกันต่อดีกว่านะผม มาเฮ้ยเราอยู่ออสเตรเลียแล้วว่ะไม่ได้แล้วว่ะ จัดทัพเฮ้ยมีสล็อต1สล็อต2ไง โอเค ผมเอาสล็อตนี้แหละลุยลุยลุยทุกคนลุยเลยโจมตี ออสเตรเลีย มา <laughs> เปลี่ยน unit เมื่อคุณมีแมวมากกว่า6ประเภทคุณสามารถสลับและเปลี่ยนได้ด้วยการปัดแบบนี้อ๋อ เข้าใจ แสดง unit ไปที่การตั้งค่าที่หน้าจอเพื่อหยุดพักเพื่อแสดง unit ทั้ง2แถว อ๋อ สลับกันได้แจ๋วแจ่มสุดๆ <laughs> มาเลยออสเตรเลีย ที่ฉันรอคอยมาเดินช้าแม่นะผมดังนั้นสุดจัดไปอาการนี้โอ้โหอัพรัวๆอัพไอ้นี่รัวๆเลยทีเดียวโอ้โหเงินขึ้นเร็วมากเลยเราตอนนี้ ไหวอยู่นะเชื่อเด้มาเอาตัวนี้ไปก่อนนะผม <laughs> แมวธรรมดาเดี๋ยวเราจะไล่ไปเลยไล่ใช้เป็นสายๆไปโอเคมา <laughs> ไม่ได้แล้วเราต้องมีแมวชาแมนนะเราเพิ่งได้มานะผมเรียกว่าใส่กระดูกเลยทีเดียวมาแล้วแมวชาแมนลองดูหน่อยนี่นะอุ้ย ลอยขึ้นศัตรูโหดเหี้ยมอำมหิตมากโอเคมาเฮ้ยมันยิงเร็วด้วยอ่ะเดินเร็วด้วยนะผม เรียกว่าสุดจัดว่ะ เรามีแมวธรรมดาแมวแท้งแมวขวาน เลี้ยงใช้ได้แบบโอ้มาเป็นชุดอะเรามาเป็นชุด <laughs> มีโคล่าดีว่ะเฮ้ยมี1,500เองไม่เท่าไหร่นะผมยิงเลเซอร์ไปเลยนี่ทำลายล้างทุกอย่างโอเค <laughs> เฮ้ยเราต้องมีแมวแซลมอนด้วยว่ะไม่ได้ว่ะต้องแมวปลาแมวปลาว่ะปลาแซลมอนโอเค <laughs> อยากจะรู้เหมือนกันว่าผ่านก่อนยังไม่ได้ใช้มาแล้วอุ้ยเดินช้ามากเลยทีเดียวเฮ้ยนี่มันขามันไม่ใช่ขาแมวแล้วนะอาการนี้อุ้ยผ่านก่อนนะโอ้โหแต่มีแมวชาแมนเนี่ยแข็งแกร่งมากโอ้โห3,400ได้สมบัติระดับธรรมดานะผมเครื่องเป่าดีเจรีดูนะผมคืออะไรวะดีเจรีดู <laughs> ใครช่วยบอกกูหน่อยดีเจรีดูนี่มันคืออะไรวะ อัปเดตไหมผมว่าต้องมีการอัปเกรดเกิดขึ้นป่ะอาการนี้นะผมได้ของมาเยอะมากเลยนี่เลเวล4อันนี้เลเวล3นะผมอัปเกรดเข้าไปอัปเกรดแบบไม่สนใจอะไรอุ้ยแมวใหม่เราต้องอัปเกรดซะหน่อยอัปเกรดซะหน่อยเดี๋ยวไม่เก่งนะผม แล้วแมวไอ้นั่นกูไปไหนอะเฮ้ยแมวระดับแรผมหายไป ทุกคนแมวระดับ rare อ๋อระดับ rare อยู่นี่นะผมอุ้ยถ้าอัปเกรด 8,000 เลยอะตายแล้วผมไม่ได้อัปเกรดอะตายแล้วตายแล้วตายแล้วไม่เป็นไรนะผมเดี๋ยวค่อยกลับไปอัปเกรดมันแล้วกันโอเคไปลุยดีฝ่านะผม มา <laughs> กองทัพของฉันช่างตึงมือยิ่งนักมาเลย เราก็ไปสิงคโปร์สินะเลินมันต้องเกมมันต้องเดินหน้าว่ะทุกคน สิงคโปร์ไปลุย มาโอ้ใช้12พลังงานเลยเหรอใช้พลังงานเยอะเหมือนกันนะเนี่ยแต่ก็แจ๋วแจมอยู่เหมือนกัน ดูที่สิงคโปร์ <laughs> แน่ๆเลยต้องเป็นสิงโตปลาพ่นน้ำสัญลักษณ์ของสิงคโปร์ชัดเจน ต้องมีลอดช่องมาลอดช่องสิงคโปร์ <laughs> มีสิทธิ์โอ้ยต้องอัพเงินก่อนนะผมเรียกว่า900แล้วทีเดียวอุ้ยฝั่งจะมาถึงก็โถ ไม่ยากไม่ยากมีตัวอะไรมั่งก็ไม่รู้นะเราก็ยังไม่เป็นงงๆนะดังนั้น เรียกว่าเก็บไปก่อนเก็บไปอุ้ยกว่าจะมาถึง อีก3ชาติก็มาไม่ถึงผมอยากใช้อากอตจังเลยอะแต่ว่าผมยังไม่คับขันไงผมกลัวว่าใช้แล้วจะต้องซื้อใหม่นุ <laughs> มีสิทธิ์นะผมโอเคอัพไปก่อนอัพอุ้ยสูงสุดแล้วเหรอระดับ8แล้วเหรอโอ้โหอย่างนี้มันก็ ชนะง่ายๆเลยเด็กอย่างเงี้ยสูงสุดไปแล้วอะ <laughs> 1,350 นะผมโอเค แมวชุดแรกผมก็ออกมาแล้วนะผมต้องมีเนโคเมเซอร์ด้วยไม่ใช่เนโคเมเซอร์ชาแมนนี่นะโอ้โหยิงลำแสงใส่เข้าไปตายหาเชด ตัว400ต้องมีว่ะโอเคแล้วก็เราต้องมีแมวแซลมอนด้วย <laughs> แมวปลาผมก็เรียกแมวแซลมอนอยู่นั่นน่ะมา โอ้โหตีแรกอะดูดิ เรียกว่าโอ้โหหยุดไม่อยู่เลยทีเดียว ซัดกันเข้าไปโอเคโอ้โหนี่ อะไรเนี่ยมันไม่มีอะไรใหม่ๆเลยล่ะนะตรงฝั่งนู้นเนี่ยมันแบบโอ้โหเรานี่ นะเต็งหนึ่งเลยทีเดียว <laughs> เรียกว่าตีแบบยับยับโอ้โหดูแค่นี้ก็ชนะแล้วมั้ง wave แรกของเราต้องเรียกว่ามาเป็น wave เลยทีเดียวอุ้ยมีแต่หมาก็งัวอาการนี้ก็ชนะแน่ๆอุ้ยผมยังไม่เห็นแมวปลาเลยทำอะไรได้มั่งวันนี้ <laughs> มึงเดินช้าเหลือเกินดูดิแมวถือขวานมาเร็วกว่านะผมเดินมาแล้วเดินมาอย่างดุมๆนะผมยิบหายแล้วพังก่อนแมวปลาไม่ได้ฉายแสงเลยทีเดียว <laughs> มาแล้วไก่ก็มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ถ้าโจมตีเป็นยังไงวะอยากรู้กัดโอ้โหก็กัดธรรมดาไม่ได้มีอะไรเลย <laughs> ไม่ได้มีแสงเอฟเฟกต์อะไรเลยไอ้ไม่ได้อย่างงี้เนี่ยโอ้แต่กัดแรงมากเลยนะผมกัดทีเดียวนี่ส่งฝั่งนู้นไปสวรรค์เลยนะผมเราต้องยิงไหมไม่ยิงนะผมจะยิงทำไมก็ไม่รู้โอ้โห wave เรา แข็งเกินไปแข็งเกินไปดูดิโอ้โห ลุมตีจะจัดเฮ้ยมันมีคนเยอะมาก <laughs> คนออกมาตลอดเลยแสดงว่าคนมันถูกนะผมคิดเอาไว้ นะ ต้องมีแซลมอนมามัน ไม่ได้ว่ะโอ้โหปลามันออกมาเยอะแยะเลยทีเดียว <laughs> ชนะแล้วนะครับผมโอเคได้ 3,700 กับ 40 <laughs> ได้สมบัติระดับ ด้อยนะผม เมอร์ไลออนนะผมน่าจะเป็นตัวนี้ป่ะเมอร์ไลออนโอเค มีแมวใหม่รออัปเดตอยู่ แมวใหม่มาแล้ว อุ้ยแมวพิเศษเลยเหรอ อุ้ยผมไม่ได้ซื้อมั่งเลยแมวซูโม่ เจ๋วแจ่มสุดๆเลยแต่150เลยนะเราซื้อแมวนินจาก่อนไหม ผมว่ามันไม่ได้ว่ะแมวนินจามันต้องมาแล้ววะนะ ผมซื้อแมวนินจาก่อนใช่ หุยไม่พอว่ะขาด10ปะโถเอ้ยคำนวณผิด แมวนินจาต้องมานะผมเดี๋ยวผมจัดทัพก่อนไม่ได้การจัดทัพมันต้องมานะแมวนินจานะผมแมวนินจานี่แมวพิเศษสินะโอเค กดเข้าไป แมวนินจาเลเวล1นะผมอุ้ยใช้200เอง อย่างงี้มันแผนการแล้วมันต้องมีแล้วว่ะ200นี่เดี๋ยวเราจะเลื่อน กดค้างไว้ใช่ไหมเราก็ลากใช่ไหมโอเคมาไว้ตรงนี้นะผมโอเคสวยโลนจัดๆเลยอะไปลุยดีฝ่านะผม ออกดิออกดิ มา เมนูมีอะไรเปิดวะคู่มือแมวโอ้เรารับของอ๋อยไม่ต้องพูดถึงเลยทีเดียว แล้วมึงอยู่ไหนวะเนี่ยเอ้ยแมวนินจาโอเคก็รับอาหารแมวไงดังนั้นก็เลยต้องกดเข้ามาก่อน <laughs> ไม่ได้ต้องรับก่อน145มันยังไม่พอว่ะอ่ะมาลุยต่อดีกว่า เอ้ยเมาดีฟแล้วว่ะมา ลุย เราก็ไม่ได้กดดูเลยจะมีศัตรูอะไรออกมามั่งแต่ว่าก็ช่างมันเถอะเรานี่สู้ได้อยู่แล้วเฮ้ยมันไกลมากชิบหายแล้ว <laughs> เฮ้ยแต่มันเดินช้าอยู่มันเดินช้าอยู่ไม่เท่าไหร่นะผมโอเค ซื้อไปก่อนซื้อไปก่อนมีงูไม่มีงูอยู่ที่ชายทะเลก็ไม่แปลกนะโอเค180นะผมอุ้ยเงินเราขึ้นเร็วมากเลยรู้สึกถึงฟาร์มเงินขึ้นเร็วนะผมอยากจะดูแมวนินจาเรื่องมันมีเท่านี้ ซื้ออีกทีนึงจะทันไหมเนี่ยกู <laughs> โดนตีบ้านก่อนแน่ๆเอาออกมาแมวแท้งนะผมแล้วก็แมวธรรมดาก็งูสู้ได้แน่ๆแล้วไม่กลัวเรายังมีแสงเลเซอร์แห่งคุณธรรมมันเกี่ยวกัน <laughs> เรียกว่าปากกระบอกปืนแมว ยิงแบบไอพ่นเจ็ตไม่ใช่เลเซอร์เลเซอร์ไม่ใช่ไอพ่นเจ็ตมึงมาจากไหนมาแล้วนะผมดูนินจานี่อุ้ยนินจาฟันอุ้ยฟันรัวเลยอะ สุดจัดสุดจัดฟันรัวรัว ทำอะไรก็ดีช่วงนี้ เรียกว่าปฏิวัติวงการแมว <laughs> ปฏิวัติวงการสัตว์ทั้งหลายนะผมโอเคโอ้โห หมู <laughs> หมูมีหูใหญ่เหมือนไอ้นี่เหมือนช้างหมูบิน <laughs> มีหมูบินใช่ไหมฉันไม่กลัวหรอกฉันมีปลาแซลมอนอยู่ยังไงวิโอ้โหเราทยอยตายเป็นว่าเล่นว่ะอุ้ยนินจายังไม่ไปยังไม่ไปยังไม่ไปยังต่อสู้ได้ยังต่อสู้ได้เชื่อดินินจาก็ยังมาอยู่เราสุดๆแล้วไม่ได้แล้วว่ะเราต้องมา wave 2แล้วว่ะถ้าเราไม่มี wave 2อุ้ยมันไปแล้วว่ะโอ้โหไม่ได้แข็งแกร่งเท่าไหร่ผมก็นึกว่าจะแข็งแกร่งมากที่ไหนได้พอสู้ได้อยู่พอสู้ได้ <laughs> อุ้ย ผมเพิ่งเห็นอุ้ยดูมันกัดนี่แมวปลาทุกฟันมันซะก่อน น่ากลัวมาก <laughs> ฟันน่ากลัวมากยกเว้นตัวอื่นน่ารักมีไอ้ตัวนี้ฟันน่ากลัวจะจัดโอ้โหแต่นินจานี่มันฟันรัวเลยนะมันฟัน3ทีเลยนะผมโอเคได้รับ 4,000 กับ 70สมแล้วที่เป็นแมวพิเศษ เอาได้อะไรวะเนี่ยได้รับ item นะผมอะไรอ่ะคุณได้ item 1ความเป็นผู้นำได้รับแล้วคืออะไรวะ1ความเป็นผู้นำ ผมสนใจตรงลูกแก้วมังกรน่ะผมต้องไปดูได้ที่ไหนอ่ะผมลืมไปแล้วนี่ไงลูกแก้วมังกรนะผม โอ้นี่ไงเครื่องดื่มชูกำลัง 100% นะผมเปิดใช้งานนะผมประสิทธิภาพแมวกรรมกรเพิ่มขึ้นอ๋ออย่างนี้นี่เองว่าทำไมเงินมันขึ้นเร็วเหลือเกินเข้าใจแล้ว <laughs> เราต้องเก็บสมบัติให้ครบอีกวะอันนี้4ลูกเองเก็บสมบัติทั้งหมดเหล่านี้เพื่อเพิ่มความจุตังของแมวกรรมกรนะผมโอเคกูเข้าใจแล้วกูเข้าใจแล้วอุ้ยมันพิเศษอย่างนี้เองโอ้โหเราต้องไปตามเก็บให้ครบนะอ่ะยังไงก็วันนี้คลิปวิดีโอก็เริ่มจะยาวแล้วนะแล้วก็ผมบุกมาถึงแผนที่ที่2แล้วนะครับผมก็จะตามไล่ล่าทางเอเชียนี่ให้หมดนะผมอ่ะก็พอแค่นี้แล้วจริงๆนะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะและอย่าลืมอย่าพลาดเลยฝากกดกระดิ่งด้วยทุกคนส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนเนี่ยผม See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วไฟ